ยวกันเลย คือตกบ่อตายศพนี้เป็นศพที่สามชาวบ้านก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องของความอาถรรพ์ว่าอย่างนั้น นี่นะครับเมื่อวานนี้ตอนสายๆเนี่ยตำรวจเมืองชลบุรีนะฮะก็ได้รับแจ้งว่ามีคนตกบ่อดินเนี่ยเสียชีวิต บริเวณซอยหลังวัดสังกะสีตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับเขาก็เดินทางไปยังจุดเกิดเหตุเพื่อไปตรวจสอบในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จุดที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ่อดินขนาดใหญ่เนื้อที่ประมาณสักห้าสิบไร่ ความลึกของบ่อเนี่ยยี่สิบถึงยี่สิบห้าเมตร นี่ก็ถือว่าลึกมากนะครับ ที่ก้นบ่อเนี่ยพบศพนายมงคลงามวงศาอายุนี่สามสิบเอ็ดปี เป็นชาวจังหวัดอุดรธานีครับ อาชีพเนี่ยขับรถตู้ส่งสินค้าของบริษัทแห่งหนึ่ง สภาพเนี่ยศพก็นอนคว่ำหน้า ลักษณะเนี่ยหัวทิ่มลงดินเลยนะครับ คอหักเนี่ยพับลงไปที่ลำตัว แขนขานี่หักเลยนะครับ และก็ตามลำตัวก็มีแผลถลอกตามพื้นดินมีรอยถลายลื่นลงมาจากที่สูง ซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า หก ชั่วโมงครับ จากการตรวจสอบเพิ่มเติมบริเวณปากบ่อพบกระสอบสีขาวภายในมีปลาอยู่ สามสี่ ตัว สอบถามนายเทียบน้อยน่วมนะฮะเพื่อนของผู้ตายเล่าว่าเมื่อช่วงของเมื่อเย็นของเมื่อวานนี้ เขากับผู้ตายเนี่ยได้ออกไปหาปลาด้วยกัน กระทั่งเวลาประมาณสักห้าทุ่มเนี่ยก็ได้ปีนขึ้นมาบนฝั่งก่อนตัวเขานี่นะฮะแต่ว่าไม่พบผู้ตายจึงคิดว่าน่าจะกลับบ้านไปก่อนแล้ว พอถึงตอนเช้าก็ยังไม่พบผู้ตายอีก จึงออกมาตามหาบริเวณจุดเกิดเหตุครับ ก็พบเพื่อนเนี่ยเสียชีวิตแล้ว ซึ่งนายเทียบเนี่ยคาดว่าผู้ตายเนี่ยน่าจะเดินริมขอบบ่อและก็พลัดเนี่ยตกลงไปทำให้สภาพเนี่ยทางศีรษะเนี่ยลงไปก่อนก็คอหักเลยนี่นะครับ ขณะที่ภรรยาของผู้ตายบอกว่าช่วงเย็นสามีเนี่ยออกไปหาปลา เธอก็ไปด้วยครับ แต่ว่าพอตกตอนค่ำเนี่ยเธอขอตัวกลับมาที่บ้านก่อน สามีเนี่ยบอกว่าจะไปเอาปลาอีกรอบหนึ่งว่าอย่างนั้น แล้วก็บอกว่าจะไปนอนค้างบ้านเพื่อนไม่ต้องห่วงนะ กระทั่งช่วงเช้าเนี่ยเธอไม่เห็นสามีกลับมาจึงเดินทางไปที่บ่อก็พบเพื่อนของสามีเนี่ยสอบถามก็พบว่าสามีเนี่ยเสียชีวิตแล้วว่าอย่างนั้น หลังเกิดเหตุครับเนี่ยชาวบ้านก็ในพื้นที่ก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลย บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของอาถรรพ์นะครับ เนื่องจากว่าบ่อดินแห่งนี้ก่อนหน้านี้ มีผู้ตายแล้วสองคนฮะสองศพเลยนะครับศพนี้เป็นศพที่สามครับ โดยศพแรกเป็นชายอายุระหว่าง สามสิบถึงสี่สิบ ปี
ครับ
จมน้ำที่บ่อนี้นะครับหน่วยกู้ภัยก็ต้องใช้นักประดาน้ำเนี่ยงมนะครับงมหาร่างนานกว่าสองวัน จนกว่าจะพบศพครับศพที่สองเนี่ยเป็นเด็กครับเป็นเด็กเนี่ยไปเล่นน้ำภายในบ่อก็เกิดพลัดอ่าเขาเรียกว่าพลาดอ่าพลัดตกลงในบ่อเสียชีวิตครับ และก็ศพนี้เนี่ยเป็นศพที่สามเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าจุดนี้บ่อนี้ตายแล้วสามศพจึงเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องของความอาถรรพ์ว่าอย่างนั้น
อืม ครับ
อืมอาถรรพ์ที่บอกก็คือตัวเต็มตัวตายตัวแทนนะคะ
ครับ
คือว่าจุดไหนที่
อ่า